มันมีคลิปที่เราได้เห็นกันไปแล้วนะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กลางเมืองภูเก็ตเลยนะคะที่มีผู้ชายเนี่ยไปรุมทำร้ายผู้ชายกลางดึกคือรุมเหมือนรุมทำร้ายอ่ะคนหลายคนเนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้ที่บอกเนี่ยนะคะแล้วก็ลากผู้ชายคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยขึ้นรถไปโอ้เมื่อวานนี้คนวิจารณ์กันเต็มเลยคุณผู้ชมว่าโอ้ยเป็นแก๊งค้ายาเสพติดหรือเปล่านะหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นเหมือนสายลับอะไรเนี่ยนะคะลากไปสอบสวนหรือเปล่าที่เซฟเฮาส์เนี่ยเพราะคลิป
อ่า อืม โอ้ ไม่รู้ชะตากรรมคนนี้ด้วย
ไม่รู้ชะตากรรมเขาแล้วก็มีคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยแอบถ่ายเอาไว้ได้เป็นผู้หญิงนะแอบถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็มาลงในโพสต์เนี่ยนะคะโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวสรุปวันนี้คำตอบมีมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายเข้าพบตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นเรื่องโอละพ่อค่ะ ก็ผิดใจกันเรื่องผู้หญิง <laughs> คือไม่ได้เรื่องยาเสพติดอะไรอย่างที่คนวิจารณ์กันไปมากมายนะคุณผู้ชมนะคือล่าสุดเนี่ยทางตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตนะคะ
เออ
พันตำรวจเอกธีรวัฒน์เลี่ยมสุวรรณเนี่ยบอกว่า หลังจากที่สอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์จนรู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นเป็นใครอยู่ที่ไหนบ้างเจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝั่งแล้วก็ คือฝั่งที่ก่อเหตุด้วยฝั่งผู้เสียหายด้วยเนี่ยนะคะมาพบพนักงานสอบสวนละปรากฏว่า ทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาเคยเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันแต่ไปผิดใจกันเรื่องผู้หญิงค่ะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ต่อยตีอย่างที่ปรากฏในคลิปนะฮะ
อืม
แล้วกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ตามผู้เสียหายมาที่ร้านซ่อมวิทยุจุดที่เกิดเหตุเพื่อขอเคลียร์ปัญหาแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ติดใจแจ้งความดำเนินคดีอะไรกันไปเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนไงนะก็เคลียร์กันได้นะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ตำรวจก็เลยปล่อยตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝั่งทำประวัติลงบันทึกเอาไว้แล้วก็ตักเตือนบอกว่าอย่ามาใช้ความรุนแรงในลักษณะก่อเหตุอย่างนี้อีกคือยังไงภาพออกไปมันก็ไม่ดีไงแล้วก็มันก็ไม่ควรทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
อืม ครับ แต่ทีนี้